สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้ปันปันอยู่ทงหน้าค่ะ พากันมาเล่นอยู่ทงนะคะทงไฮ่ทงหน้าพอดีอากาศมันร้อนแห้งนะคะ มื้อนี้ก็เลยพากันมานอนเล่นอยู่หน้าแล้วก็พากันหาปูหาปลาหาเก็บผักนะคะ เพื่อจะไปทำ แกงส้มนะคะ แลงนี้นะคะบ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดบ่บ่ปลากับท่านใดของกับท่านใด แต่ว่ามื้อนี้ปันปันนี่ค่ะ กินบักแง้วค่ะ นี่เหลือแต่หน่วยอ่อนแล้วค่ะ นี่นะคะพากันกินแล้วไลฟ์แล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องอย่าเอาให้เบิ่ง ยังไงสิเบิ่งได้ นี่บอก พี่น้อง อันไปเลยซิให้เบิ่งนะคะจะค่ำ ก่อนที่เราจะไป หม้องอื่น แซ่บ พี่ว่าทักทาย แฟนๆหน่อยจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นทงหน้า เย็นเย็นพี่น้อง
มาไหม
สวัสดี อ้าวมึงเหรอ ขาดีลีล่ะ
จุกบ่ จุกนะ
โอ้ยมันคือแล้ว เมีย
มีพี่น้องวังค่ะ แต่ละตัวแล้วแต่เบิง เจ็บปะ เจ็บ
ตายตาย
มี ขาดีเลย
เพื่อนทางวายอยู่ว่ากันนั่นอู้ขานี่มันได้นั่นได้ดิขาดีลีล่ะ
ได้เลยในคลิปนี้
ตายตาย
จะนอนฟังนี่ได้เยอะเลยฟังนี่
บ่กล้าแล้วบ่กล้าแล้ว กำลังนอนเย็นๆ
ตอนนี้เฮาอยู่หน้านะคะ
เอ้ไอ้นอนเลยต้องมาดิ
อู้ขาดพี่น้อง
ตายตาย
กำลังผ่านถ่ายคลิป ค่ะตอนนี้เฮาอยู่หน้านะคะ เป็นหน้าผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะเป็นพวก พืชผักสวนครัวค่ะ อยู่ฝั่งทางพี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสวนของปันปันนะคะ ซึ่งโละไปแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ทำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลูกพวกต้นไผ่ต้นไม้ทุกอย่างค่ะ ที่ใส่ประโยชน์ใส่งานใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปันปันพาไปเบิ่งอยู่หนองน้ำว่า เป็นยังไงนะคะ ไปดู นะคะ
ตกลงหันซะ
ว้าวโอ้พี่น้องน้ำเย็นแห้งค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ สระ โอ้โห อยู่กลางน้ำค่ะตอนนี้บรรยากาศดีมากนะคะ
เปิ้ลไปไม่เปิ้ล
ตกซะเนาะ เสียงแห้ง ค่ะตอนนี้เป็นปันได้เหียมาแล้วนะคะตามที่เคยไปฝึกกลยุทธ์มานะคะอาจจะยังบ่เก่งวันนี้ปันปันจะพาไปตึกแหนะคะไปหาปลาไปกินแรงนะคะ กับพี่โอ๊ตคนสวยนะคะไทยกล่องให้อยู่ตอนนี้ไปกันเลยค่ะ
ระวังงูด้วยหนู
งูพยาน
ยานเด้
ล่องมือนี้ล่ะ
ตึกให้มันเป็นเด้อหนู
เบิ่งก่อนเบิ่งหมอมันบ่อนก่อน ดูมองมันบ่อนก่อนนะคะ
ตึก ลากขึ้นมาพองูตัวไผตัวมันเด้อ
นี่ละนี่ละบอกมันนะ เนี่ย
มาเบิ่งลีลาการ ตกแหของ
ตึกตึกตึก
ตึกแห ของนางเอกสาว ฮึบ ก็จะใครสอนแม่เอออินสละ ขึ้นเรื่อยๆ สิได้กินบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ สิวิ่ง
ใจเย็นเย็น
สิวิ่งให้มันได้90องศาเลยเด้อ
มันต้องแบบว่า หมุนริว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  อันนี้ก็เราก็จับไปครึ่งนะคะตามที่เรียนน้ำพี่โอ๊ตมากนะคะพี่โอ๊ตสอน
เออสละขี้ออก
มันจะติดกันทำไม โอ้ย คือบ่น่ะ น้องเอ้ยคือบ่ กลยุทธ์
ไปเปิ้นไปสอนแม่
ลูกติดอัน นี้ใหม่ เอาใหม่ออกก่อนนะคะเมื่อกี้ยางมาก
เวลาขึ้นมาได้อีเปิ้นเด้อ <laughs>
แหก็ติดกันแบบนี้พี่น้อง สิได้บ่ล่ะเฮา สิแตกกันบ่ล่ะคือของกัน ของกันตั้งแต่หัวปีแท้
เป็นหยัง
ของกัน บ่เป็นหยัง
ลองวือลงเบิ่ง
วืบ
เอามาลุ้นนำกันนะพี่น้องว่าปันปันสิได้อีหยังงูปลา หรือบ่ได้หยังเลย
สิแตกว่าโอ้มันก็ติดกันแต่ต้องไป
เออนั่น เอาวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งลากขึ้นมา
ต้องปล่อยให้ปลามันติดก่อนนะคะเพราะว่าเห็น นี่อยู่ โอเคค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะเขาก็มารอก่อนแป๊ะซะหรือแกงส้มเอาสองอย่างไหม
เอาทั้งสองอย่างเลย
เอาตัวซ้ำเดแขนขานิ้ว
ก็ขอไม่ได้ก่อนเถอะค่อยว่ากันเนาะ
โอเคเราไปลุ้นกันค่ะเบิ่งพี่น้องว่าเมื่อกี้มันบ่อนมันแบบฟึบฟึบตัวหนาเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ว้าลงใส่ละหันเมื่อกี้ นี่หาสวนบ่พอพี่น้อง หาส้นไม่เจอ
แต่บ้านน้อนี่เนาะมื้อนี้
เห็นไม่เจอนี่ละ ได้บ่ล่ะ บ่ได้เฮากะ ได้บ่ล่ะพี่โอ๊ตหล่นน้ำเสีย
แต่บ่ละหนูมีหยังบ่มียิงไหมพี่น้องเอ้ย ไอ้ปล่อยปลาไว้หลาย อีหยังล่ะ อยู่ไส
ปลาหลุดเสีย หรือว่าต้องค่อยๆดึงค่อยๆดึงมันสิหลุด ค่ะสรุปแล้วพวกเฮาบ่ได้ปลานะคะกลับไปกินอยู่บ้านค่ะกินอิหยังก็กินกินปลาทูก็ได้ค่ะ เบิ่งขนาดหมายังถอนหายใจคนสิถอนหายใจส่ำใด ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะไปเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ